กลวิธี ลดอายุภูมิคุ้มกันของคุณ 10 ปีนะครับ หลายคนอาจจะอายุประมาณผมก็ได้นะครับ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะอายุสัก 40 เท่าๆผม หรือว่าหลายคนอาจจะอายุ 50-60 แต่ไม่ต้องกลัว มีกลวิธีในการที่จะช่วยให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันดีขึ้นเหมือนย้อนกลับไป 10 20 หรือ 30 ปีง่ายๆ โดยการที่เริ่มสำคัญมาก ข้อนี้คือการออกกำลังกายทุกเช้า หลายคนบอกว่าทำไมต้องออกกำลังกายทุกเช้า เพราะว่าเวลาที่เรานอนหลับเนี่ยร่างกายเราค่อยๆผ่อนคลายลง อวัยวะทุกอย่างทำงานน้อยลงหมดเลย กล้ามเนื้อทุกอย่างทำงานน้อยลง เลือดไหลเวียนไปทั่วร่างกายได้น้อยลง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราอยากให้ร่างกายของเราเนี่ยกลับมาภูมิคุ้มกันดีขึ้นนะครับ ระบบการไหลเวียนดีขึ้น เราก็ต้องเริ่มออกกำลังกายตอนเช้า การออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยมันช่วยได้เรื่องหนึ่งแบบช่วยมากๆเลยคือ คุณสังเกตไหมว่าเวลาคุณออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือระบบภูมิคุ้มกันมันจะค่อยๆดีขึ้นพอระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้นเสร็จปุ๊บระบบการไหลเวียนดีขึ้น เลือดต่างๆก็จะวิ่งเข้ามานะครับ โดยเฉพาะที่หน้านะที่หน้าก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเวลาที่ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันเริ่มทำงานนะคุณก็จะเห็นเลยว่าเลือดไหลเวียนไปส่วนต่างๆเนี่ยมันทำให้ผิวพรรณคุณดูแบบเปล่งปลั่งมากขึ้น แล้วทำให้คุณรู้สึกกระฉับกระเฉงแบบนี้มากขึ้นพอคุณกระฉับกระเฉงมากขึ้นเสร็จปุ๊บทุกอย่างในร่างกายมันจะปรับตัวตามเลยว่าโอ้พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มออกกำลังกายเลือดไหลเวียนมากขึ้น ทุกอย่างจะเริ่มกลับมานะครับสู่สภาวะเหมือนคุณย้อนอายุภูมิคุ้มกันของคุณอีกครั้งหนึ่งดังนั้น ใครที่ไม่อยากพลาดให้ตัวเองเนี่ยดูเด็กอยู่เสมอนะครับดูระบบภูมิคุ้มกันดี ให้ออกกำลังกายทุกเช้าอย่างน้อยน้อยสุดเลยกระโดดปรบมือ30 ครั้ง ก่อนอาบน้ำตอนเช้า หรือออกไปวิ่งเล่นๆนะครับสัก 5-15 นาทีตอนเช้า หรือ weight training ตอนเช้า ถ้าอากาศหนาวมากหรือฝนตกคุณก็ผู้ชายก็วิดพื้น ผู้หญิงก็กระโดดปรบมือหรือทำท่า plank แบบนี้ก็ได้ แค่คุณออกกำลังกายตอนเช้าเริ่มแค่วันละ 1 นาที 5 นาที 15 นาทีหรือ 30 นาทีก็ตาม มันจะช่วยกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง รักแฟนๆทุกคนนะครับ อยากให้แฟนๆทุกคน เพื่อนๆทุกคนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังกระฉับกระเฉงอยู่ยังเป็นเด็กเสมอนะครับ โดยการเริ่มด้วยการออกกำลังกายพิมพ์นะฮะออกกำลังกายคำเดียวจะได้รู้ว่าวันนี้ที่เราคุยกันใจความสำคัญคือการออกกำลังกายทุกเช้า รักทุกคนแล้วเจอกันใน YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีแต่สำหรับใครก็ตามอยากลงลึกๆ ความรู้ความยาวประมาณ 2 ชั่วโมงเลยในคอร์สที่ชื่อว่าลดหน้าแก่ 10 ปีพิมพ์ CF ตัว C กับตัว F แล้วก็รอนะครับ Facebook ส่งลิงก์ให้ทาง Inbox นะครับแล้วเจอกันในคอร์สสวัสดีครับ